ทอดอารมณ์ออกมาได้ดีจริงๆ เหมือนกับเพลงนี้ด้วยนะครับรักแท้แพ้ใกล้ชิดจากพี่ปานธนพรด้วย และก่อนหน้านั้นนะครับหนึ่งงานเพราะๆจากพี่ว่านธนกฤษนะฮะกับยิ่งเต็มแน่นอน แล้วก็ตกเย็นเนี่ยเราจะไปดินเนอร์
ท้องฟ้าสดใสมากเลย
กันนะครับผมในปาร์ตี้สุดฮาและก็ต่างชอบโซนนี้กันทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าเขาจะมีการตกแต่งสไตล์เป็นอารยธรรมโบราณนะฮะเมโสโปเตเมียก็ต่างชอบโซนนี้กันทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าเขาจะมีการตกแต่งสไตล์เป็นอารยธรรมโบราณนะฮะเมโสโปเตเมียเต็มแน่นอน
แต่พอตอนอยู่นู่นฝนตก
แล้วก็ตกเย็นเนี่ยเราจะไปดินเนอร์
ท้องฟ้าสดใสมากเลย
กันนะครับผมในปาร์ตี้สุดฮา
แต่พอตอนอยู่นู่นฝนตก
คอบอลนะคุณผู้ฟังหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับเรามีนัดกันกับเกมนัดอุ่นเครื่องนะครับผม FIFA Day กับทัพช้างศึกของเรานะครับมีโปรแกรมไปเยือนทีมชาติเวียดนามกันด้วยนะครับส่วนเพลงฟังในช่วงนี้นะฮะยังมีเพียบเลยคุณผู้ฟังช่วงหน้ามีหนึ่งงานจากบอยพัชรินทร์มาปรางรอกันอยู่ด้วยนะครับกับดอกไม้ที่รอฝนรวม ครับเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ฟังไปดำดิ่งสู่ทะเลอันดามันกัน
ยานไม่ได้ไปไหมคะ
ไปพบสมบัติมหัศจรรย์ของ
แยกวัดใจไหมคะ <laughs> แยกวัดใจตรงนี้น่ากลัวมากนะคะ
พีพีนะครับเทเสียซึ่งห่างกับเรือช้างเลยที่มาเนี่ยก็ต้องร้องว้าวแน่นอน
ซิลเวอร์หอมอร่อย ไม่เป็นรองใคร มีทั้งเม็ดและเกรวี่เหมาะสำหรับเจ้าเหมียวทุกสายพันธุ์ไวตาเนเจอร์พลัสคุณค่าจากธรรมชาติ มั่นใจ
เต็มแน่นอน แล้วก็ตกเย็นเนี่ยเราจะไปดินเนอร์
ท้องฟ้าสดใสมากเลย
กันนะครับผมในปาร์ตี้สุดฮา
แต่พอตอนอยู่นู่นฝนตก
คอบอลนะคุณผู้ฟังหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับเรามีนัดกันกับเกมนัดอุ่นเครื่องนะครับผม FIFA Day กับทัพช้างศึกของเรานะครับมีโปรแกรมไปเยือนทีมชาติเวียดนามกันด้วยทอดอารมณ์ออกมาได้ดีจริงๆ เหมือนกับเพลงนี้ด้วยนะครับรักแท้แพ้ใกล้ชิดจากพี่ปานธนพรด้วย และก่อนหน้านั้นนะครับหนึ่งงานเพราะๆจากพี่ว่านธนกฤษนะฮะกับยิ่งครับเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ฟังไปดำดิ่งสู่ทะเลอันดามันกัน
ยานไม่ได้ไปไหมคะ
ไปพบสมบัติมหัศจรรย์ของ
แยกวัดใจไหมคะ <laughs> แยกวัดใจตรงนี้น่ากลัวมากนะคะ
พีพีนะครับเทเสียซึ่งห่างกับเรือช้างเลยที่มาเนี่ยก็ต้องร้องว้าวแน่นอน
<laughs> หัวข่อยลืมเบิง
หนึ่งงานจากสาวเสียงทรงพลังนะครับที่ไม่ว่าจะหยิบกี่เพลงของพี่ปานมาเปิดแต่ละครั้งก็รู้สึกได้เลยว่า
จะกลับไปสระผมแล้ว
เครื่องสำอางเทลมี แป้งเทลมี Two Way Sport สี่สูตร เพื่อผิวที่แตกต่าง สวยเนียนนาน เทลมี ภูมิใจใช้เทลมี
อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมักจะมาเช็คอินกันนะครับเพราะว่ามีสไลเดอร์สามระดับให้คุณเนี่ยได้ไปเล่นน้ำกันด้วย
ฉันเพียงจะแค่
นะครับผมความสูงเนี่ยเท่ากับตึกสี่ชั้นเลยทั้งเด็กหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยใกล้ยิ่งไม่รู้จักรวมถึงรักนานๆนะครับงานจากพี่โดมจารุวรรณกันด้วย
โอ้ยผม
ในช่วงนี้นะครับกับ Music Free Show My เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุดนี่ครูเฟรนไฮใกล้ยิ่งไม่รู้จักรวมถึงรักนานๆนะครับงานจากพี่โดมจารุวรรณกันด้วย
โอ้ยผม
ในช่วงนี้นะครับกับ Music Free Show My เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุดนี่ครูเฟรนไฮต้องขอบคุณด้วยนะครับกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
เป็นตาย่านนะคะ
และยังอยู่กับคุณเซเฟนกันยาวๆนะครับวันนี้ก็
รถติดค่ะทุกคน
จนถึงหกโมงเย็นเลยนะครับยังมีเวลาอยู่ที่คุ้มกันนะครับส่วนเพลงเพราะในช่วงนี้นะฮะยังมีอีกเพียบเลยคุณผู้ฟังช่วงหน้ามีหนึ่งงานจากช่วยกันมาเพลงรอกันอยู่ด้วยนะครับกับดอกไม้ที่รอฝนรวม
ติดไฟแดง <laughs>
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม Cool Fahrenheit Outing สิบเก้า Wanderlust Island at เกาะพีพี
จะส่งเข้ามาขอเพลงเพราะกันทุกช่องทางของเราได้เหมือนเดิมนะครับที่ Facebook Cool Friend High นะครับส่วนเพลงเพราะในช่วงนี้นะฮะยังมีอีกเพียบเลย ช่วงหน้ามีหนึ่งงานจากช่วยกันมาเพลงรอกันอยู่ด้วยนะครับกับดอกไม้ที่รอฝนรวมด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะก็จะมีถ่ายทอดสดกันทางฟรีทีวีด้วยและเป็นความดังของทีมชาติไทยของเราคืนนี้ไปนั่งดูฟินๆกันด้วยอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมักจะมาเช็คอินกันนะครับเพราะว่ามีสไลเดอร์สามระดับให้คุณเนี่ยได้ไปเล่นน้ำกันด้วยนะครับผมความสูงเนี่ยเท่ากับตึกสี่ชั้นเลยทั้งเด็กหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยซี่
บอกค่ะ พอมาถึงคอนโด
ปาร์ตี้นั่นเอง รวมถึงนะครับไปล่องลอยกันเลยกับเพลงเพราะจากเฟื่องทองนะฮะจากสามีเพื่อนซี้
พาแจ้งเลยค่ะอะไร อะไรกัน
Exclusive มินิคอนเสิร์ตจากเฟโลเฟโลนั่นเองงานนี้ก็นำทีมความสุขใกล้ยิ่งไม่รู้จักรวมถึงรักนานๆนะครับงานจากพี่โด่งจารุวรรณกันด้วย
คุณรอ โอ้ย ผมข้อย
ในชั่วโมงนี้นะครับกับ Music Free Show My เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุดนี่
คือเพิ่นสร้าง
Cool Friend High นะครับส่วนเพลงเพราะในช่วงนี้นะฮะยังมีอีกเพียบเลย ช่วงหน้ามีหนึ่งงานจากช่วยกันมาเพลงรอกันอยู่ด้วยนะครับกับดอกไม้ที่รอฝนรวม inbox เข้ามาหรือจะโทรเข้ามาที่หลังไมค์นะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า สาม เรารับสายกับพี่เกรซเซโคกันอยู่ด้วยนะครับผมส่วนวันนี้นะครับใครที่เป็นด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะก็จะมีถ่ายทอดสดกันทางฟรีทีวีด้วยและเป็นความดังของทีมชาติไทยของเราคืนนี้ไปนั่งดูฟินๆกันด้วยซี่
บอกค่ะ พอมาถึงคอนโด
ปาร์ตี้นั่นเอง รวมถึงนะครับไปล่องลอยกันเลยกับเพลงเพราะจากเฟื่องทองนะฮะจากสามีเพื่อนซี้
พาแจ้งเลยค่ะอะไร อะไรกัน
Exclusive มินิคอนเสิร์ตจากเฟโลเฟโลนั่นเองงานนี้ก็นำทีมความสุขนะครับว่าเราจะแอบรักใครสักคนได้ดีแค่ไหนหนึ่งงานเพราะๆจากรถท็อป
คุณรอ
featuring กับไอ
สุ
จะส่งเข้ามาขอเพลงเพราะกันทุกช่องทางของเราได้เหมือนเดิมนะครับที่ Facebook Cool Friend High โดยพี่อาร์มแล้วก็พี่แนนของเรานะครับในวันที่
ดาว หรือเปล่า
สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนนะฮะที่แกรนด์โรโก้รีสอร์ทภูเก็ต
<laughs> โอ้ยเนาะ เมื่อยแหน่เจ้าของ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าโรงแรมแห่งนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันคุณผู้ฟังเพราะว่าเป็น
เครื่องสำอางเทลมี แป้งเทลมี Two Way Sport สี่สูตร เพื่อผิวที่แตกต่าง สวยเนียนนาน เทลมี ภูมิใจใช้เทลมี
ใกล้ยิ่งไม่รู้จักรวมถึงรักนานๆนะครับงานจากพี่โด่งจารุวรรณกันด้วย
โอ้ย ผมข้อย
ในชั่วโมงนี้นะครับกับ Music Free Show My เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุดนี่
คือเพิ่นสร้าง
Cool Friend High
ให้พร้อม go ไปทุก part ของชีวิต go เต็มที่ Zero Worry
ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีจริงๆเหมือนกับเพลงนี้ด้วยนะครับรักแท้แพ้ใกล้ชิดจากพี่ปานธนพรด้วยและก่อนหน้านั้นนะครับหนึ่งงานเพราะๆจากพี่ว่านธนกฤตนะฮะกับยี่ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะก็จะมีถ่ายทอดสดกันทางฟรีทีวีด้วยและเป็นความดังของทีมชาติไทยของ เราคืนนี้ไปนั่งดูฟินๆกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะก็จะมีถ่ายทอดสดกันทางฟรีทีวีด้วย
หัวใจ พัง ยับ เขาหักแล้ว
และเป็นความดังของทีมชาติไทยของเราคืนนี้ไปนั่งดูฟินๆกันด้วยต้องขอบคุณด้วยนะครับกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
หัวใจ พัง ยับ เป็นตาย้านนะคะ
และยังอยู่กับคุณเซเฟมกันยาวๆนะครับวันนี้ก็
รถติดค่ะทุกคน
จนถึงหกโมงเย็นเลยนะครับยังมีเวลาอยู่ที่คุณฟัง
ติดไฟแดง <laughs>
อยากอ่านมาอยากคุณฟังแล้วก็สนุกสุดท้ายกันด้วยนะครับกับ mission แบบแสบซนจากเหล่า Cool Entertainer งานนี้ทั้งพี่ชีแล้วก็พี่ตรีนะครับผมขนทีมกันมาแบบว่าจัดหนักจัดใกล้ยิ่งไม่รู้จักรวมถึงรักนานๆนะครับงานจากพี่โด่งจารุวรรณกันด้วย
โอ้ยผมข่อย
ในชั่วโมงนี้นะครับกับ Music Free Show My เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุดนี่
ทุกคนจ๋า
Cool Friend High
พังยับเยิน อยากจะถามเหลือเกินทำได้
ก็ต่างชอบโซนนี้กันทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าเขาจะมีการตกแต่งสไตล์เป็นอารยธรรมโบราณนะฮะเมโสโปเตเมียครับเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ฟังไปดำดิ่งสู่ทะเลมายา
เธอให้แต่ ดูใจ ขอ อยากไม่ได้ไปไหมคะ
แล้วก็สมบัติมหัศจรรย์ของ
แยกวัดใจไหมคะ <laughs> แยกวัดใจตรงนี้น่ากลัวมากนะคะ
พีพีนะครับรวมถึงชายหาดระดับ world class เลยที่ใครมาเนี่ยก็ต้องร้องว้าวแน่นอนอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมักจะมาเช็คอินกันนะครับเพราะว่ามีสไลเดอร์สามระดับให้คุณเนี่ยได้ไปเล่นน้ำกันด้วยนะครับผมความสูงนี่เท่ากับตึกสี่ชั้นเลยทั้งเด็กหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ย
ฉันเพียงจะเกิด
โดยประกันภัยการเดินทาง Toon Protect จาก Air Asia คลิกเดียวมั่นใจ ดูแลให้ตลอดทริป จองเลยที่ Air Asia อาหารแมว
อยากอ่านมาอยากคุณฟังแล้วก็สนุกสุดท้ายกันด้วยนะครับกับ mission แบบแสบซนจากเหล่า Cool Entertainer งานนี้ทั้งพี่ชีแล้วก็พี่ตรีนะครับผมขนทีมกันมาแบบว่าจัดหนักจัดด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะก็จะมีถ่ายทอดสดกันทางฟรีทีวีด้วยและเป็นความดังของทีมชาติไทยของเราคืนนี้ไปนั่งดูฟินๆกันด้วยใกล้ยิ่งไม่รู้จักรวมถึงรักนานๆนะครับงานจากพี่โด่งจารุวรรณกันด้วย
โอ้ยผมข่อย
ในชั่วโมงนี้นะครับกับ Music Free Show My เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุดนี่
ทุกคนจ๋า
Cool Friend High เต็มแน่นอนแล้วก็ตกเย็นเนี่ยเราจะไปดินเนอร์ไปดูกันนะครับผมในปาร์ตี้สุดมัน
ท้องฟ้าสดใสมากเลย แต่พอตอนอยู่นู่นฝนตกดาว
โดยพี่อาร์มแล้วก็พี่แนนของเรานะครับในวันที่
หรือเปล่า
สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนนะฮะที่อ่าวโลโก้รีสอร์ทภูเก็ต
<laughs> โอ้ยเนาะ เมียเนี่ยเจ้าของ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าโรงแรมแห่งนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันคุณผู้ฟังเพราะว่าเป็นอยากอ่านมาอยากคุณผู้ฟังแล้วก็สนุกสุดท้ายกันด้วยนะครับกับ mission แบบแสบซนจากเหล่า Cool Entertainer งานนี้ทั้งพี่ชีแล้วก็พี่ตรีนะครับผมขนทีมกันมาแบบว่าจัดหนักจัด
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม Cool Fahrenheit Outing สิบเก้า Wanderlust Island at เกาะพีพี Silver หอมอร่อย ไม่เป็นรองใคร มีทั้งเม็ดและเกรวี่ เหมาะสำหรับเจ้าเหมียวทุกสายพันธุ์ไวตาเนเจอร์พลัสคุณค่าจากธรรมชาติ มั่นใจ
อยากอ่านมาอยากคุณผู้ฟังแล้วก็สนุกสุดท้ายกันด้วยนะครับกับ mission แบบแสบซนจากเหล่า Cool Entertainer งานนี้ทั้งพี่ชีแล้วก็พี่ตรีนะครับผมขนทีมกันมาแบบว่าจัดหนักจัดโดยพี่อาร์มแล้วก็พี่แนนของเรานะครับในวันที่
ดาว หรือเปล่า
สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนนะฮะที่อ่าวโลโก้รีสอร์ทภูเก็ต
<laughs> โอ้ยเนาะ เมียเนี่ยเจ้าของ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าโรงแรมแห่งนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันคุณผู้ฟังเพราะว่าเป็น
ดาว
พี่อาร์มแล้วก็พี่แนนของเรานะครับในวันที่
หรือเปล่า
สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนนะฮะที่อ่าวโลโก้รีสอร์ทภูเก็ต
<laughs> โอ้ยเนาะ เมียเนี่ยเจ้าของ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าโรงแรมแห่งนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันคุณผู้ฟังเพราะว่าเป็น
ให้พร้อม go ไปทุก part ของชีวิต Go เต็มที่ Zero Worry
ถ้าต่างชอบโซนนี้กันทั้งนั้นเลยนะครับ
เธอ
เพราะว่าเขาจะมีการตกแต่งสไตล์เป็นอารยธรรมโบราณนะฮะเมโสโปเตเมียคอบอลนะคุณผู้ฟังหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับเรามีนัดกันกับเกมนัดอุ่นเครื่องนะครับผม
ดูใจ ของ
FIFA Day กับทัพช้างศึกของเรานะครับมีโปรแกรมไปเยือนทีมชาติเวียดนามกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะก็จะมีถ่ายทอดสดกันทางฟรีทีวีด้วยใครเป็นคอบอลของทีมชาติไทยของเราคืนนี้ไปนั่งดูฟินๆกันได้เลยซึ่ง
เขาบอกแล้ว หัวใจ พังยับหกค่ะ พอมาถึงคอนโด
ปาร์ตี้นั่นเอง รวมถึงนะครับไปล่องลอยกันเลยกับเพลงเพราะอยู่เพื่อทองนะจากสถานีโชคนี้
พาแจ้งเลยค่ะอะไร อะไรกัน
Exclusive Mini Concert จากเฟโลเฟโลนั่นเองงานนี้ก็นำทีมทัพ
คุณรอ
เป็นแล้วค้าเราเท่ากับช่วยสังคม Cool Fahrenheit Outing สิบ